เมื่อกี้ก็กำลังว่าสิเข้านอนเนาะเลยว,ว่างๆเนาะมาบลับกันเลยมาอัดคลิปให้ทุกคนเนาะเป็นคลิปเล็กๆน,น้อยๆเนาะตัวนี้เป็นโทรศัพท์ vivo เนาะเป็นวันนึงนึงหนึ่งสองกรณีมันสัมผัสบอได้เนาะมีลูกค้าเพินเ่นเข้ามาเนาะเข้ามาอาห้าพัานถ้าว่าเอือไอ้บนเครื่อง,งนี่เน่ยมันสัมผัสบอได้บาดได้บาดบอได้ตัวนี้ถ้าเครื่องผู้ใดเป็นแบบนี้สามารถเทสตด,ด้วยตัวเองได้ อย่างฟาวไปห้านเพื่อกระตามาให้ตัวเองได้ติงประธานเชียงเงินขั้นไปห้านข้าเจ้านี้บางห้านเนาะข้าเจ้าก็จับขึ้นมาโดยเฉพาะโทรศัพท์ขขที่มีหอยแตกหยอยเอียงเนาะมีหอยแตกอยู่หน้าจออีกอย่างนะข้าเจ้าจะจับเปลี่ยนจอเลยอยูคลิปนี้จอมันจะเป็นกระพริบๆแบบนี้เนะาะบังเบิ่งเลยเนาะว่าขั้นตอนอะไรอะไรเนาะัวอย่างเนาะกดปันหนึ่งเนาะสัมผัสนี่ปัดขึ้นกระไว้ปัดข้างกระไว้ มันจะเป็นบัตรได้บดัตรบัวได้บัตรนี้ได้ในกรณีของเครื่องบัวได้เนาะนี่บัวได้เลยขึ้นบนัวได้เลยเนาะนีน่แบบนี้เนาะตัวนี้ให้ทุกคนเฮ็ดแบบนี้เนาะคือตัวอย่างเน,นาะโทรศัพท์ผมจะมีอยู่สามปุ่มเนาะมีปุ่ม power ปุ่มขึ้นเสียงแล้วก็ปุ่มลดเสียงเนาะตัวนี้คือตัวนี้เราจะใช้กรณีตัวน,นี้ เราจะกดกดอันสามปุ่มพร้อมกันเนาะเป็นควบเครื่องมันสีดับเนาะกดจิงไว้เลยเนาะอันนี้ให้กดจิงไว้ึงควบเครื่องมันสีดับเนี่ยมันจะขึ้นโลโก้ v i v o ขึ้นมาเนาะตัวนี้อันคือแต่ละรุ่นโทศรศัพท์มันจะบุคือกันเนาะบางบางรุ่นก็เป็น oppo แล้วเป็น samsung อีอย่างอะนะ มันก็เขากดกดปุ่มลดเสียงเบิ์งนะกดพาวเวอร์กับปุ่มลดเสียงเบิ์งนะให้จนกลัวหน้าจอมันจะรีบูตขึ้นมานะเขาบอกว่ากดเปลี่ยนขึ้นเป็นเป็นอันเพิ่มเสียงใช่ไหมพร้อมกันนะนะจนกลัวหน้าจอมันจะรีบูตขึ้นมาแล้วมันจะขึ้นมาเนาะเนาะตัวอย่างมันขึ้นมาแล้วเนาะนี่เข้ามาแล้วสัมผัสได้นี่ยสัมผัสได้ปกตินี่นะตัวนี้นะสัมผัสได้ปกติเข้าก้องเอียงได้หมดนี่นี่ ครบกองได้กองหน้ากองหลังได้เนาะนี่ก็ประมาณนี้แล้วก็เนาะประมาณนี้ประมาณนี้คือว่าได้เนาะทุกคนเนาะก็ประมาณนี้ตัวนี้ก็เป็นที่เล็กนิดน้อยๆนะทุกคนเนาะก็ผู้ใดมักก็จะลืมนะทุกคนเนาะฝากกดติดตามช่องให้แน่แล้วก็ฝากไลค์กดแชร์ไปให้หมู่ให้คู่ให้พี่น้องตัวเองเบอร์ไหนเลทุกคนเด้อว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะอย่าลืมเลยทุกคนเด้อเดี๋ยวจะมาทิ้งคลิป เล็กๆน,น้อยๆในช่วงเวลาที่ว่างตอนนี้ก็พอมีเวลาอยู่เดี๋ยวกาซีทยอยเอ็ดคลิปไปเป็นแต่ละอีพีเนาะให้ทุกคนเบ่งเนาะให้ติดตามเบ่งนำกันเนาะคนเนาะบายบายแนละ้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะคนเนาะ